รัฐบาลมีความห่วงใยสถานการณ์ฝนในขณะนี้นะครับก็สั่งให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับซึ่งล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีกำชับนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงวันที่ 2-10 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งตามประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับเรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยนะฮะก็บอกว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักบางแห่งแล้วก็ปริมาณน้ำที่สะสมต่อเนื่องด้วยนะฮะก็ให้เฝ้าระวังด้วยนะครับทั้งนี้นะครับรัฐบาลก็มีการเน้นย้ำให้โครงการชลประทานในพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดพร้อมปฏิบัติตามมาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2565 ทั้ง 13 มาตรการรวมถึงการประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้พี่น้องประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบให้มากที่สุดครับทางนี้นะครับหากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็สามารถแจ้งไปที่สายด่วนปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่าทางสายด่วนนิรภัย 1784 สายด่วนกรมชลประทาน 1460 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ